เราจะซื้อของหลายๆออเดอร์นะครับใน Lazada แล้วก็กดหาสินค้าที่เราต้องการก่อนครับ ผงเครื่องเทศ จึ๊บ ถ้าเราอยากซื้อหลายๆออเดอร์นะครับ ให้เรากดที่เพิ่มลงรถเข็นขวาล่างนี้ครับ ปึ๊บ แล้วเราก็มากดซื้ออีกอย่างนึง เราจะเอาน้ำข้นด้วย หามาซื้อสองอัน แล้วก็เพิ่มลงรถเข็นครับ ตึ๊บ แล้วก็มามุมขวาบนนะครับ ดูที่ตะกร้ารถเข็นครับ เราสมมติเราอยากได้อย่างละสามอัน เราก็เพิ่มไปเลยอย่างละสามอัน เท่านี้ก็จะรวมเป็นออเดอร์เดียวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประหยัดค่าส่งไป แล้วก็ไปที่ชำระเงินเลยครับ แล้วก็เลือกชำระเงินแบบเก็บปลายทางนะครับ แล้วก็ใส่ที่อยู่ไป ที่อยู่เสร็จปุ๊บก็บันทึกปุ๊บ ทีนี้เราก็กดสั่งซื้อเลยครับ จะเหลือค่าส่งแค่เท่านี้ สั่งซื้อเลย เราก็เลือกจ่ายปลายทาง
โอ้ทำเป็นด้วยไม่คิดเลยว่าจะทำเป็น
ปึ๊บ
ศึกษาหกสาม หก
<laughs>